ปลาสวายกับปลาเทโพเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกัน สังเกต จากอะไรรู้ไหมครับ ปลาเทโพเนี่ย สัญชาตญาณมันเนี่ยเวลามันขึ้นมากินอาหารเนี่ยมันจะขึ้นมาเร็ว แล้วก็ตีโค้ง กินอาหารเลยโค้ง ลงเลย นะครับจะลอยหัว แล้วก็ กินอาหาร เวลาสังเกตว่า ถ้ามันลอยด้วยกันเนี่ยถ้ากระโดงหลังเนี่ยถ้าเป็นปลาสวายเนี่ยมันจะขนานไปกับลำตัว แต่ถ้าเป็นปลาเทโพนี่กระโดงหลังมันจะตั้งคล้ายๆกระโดงปลาฉลาม แล้วหางของปลาเทโพเนี่ย จะ ค่อนข้างจะเป็นแฉกสามเหลี่ยม ชัดเจนมาก กินกินแกงเทโพ ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง นี่หน้าเรือตรงนี้หน้าเรือดำละดำละ คือเขาจะชุกชุมมากเพราะว่าเขาเป็นที่อยู่ธรรมชาติของเขา นะครับอาหารการกินของเขานี่ อย่างเราน่าจะไปถึงที่นู่นประมาณสักกี่โมง สักห้าโมง
มันคล้ายคำบัญชา อีกไม่นานแล้วนะฉันต้องกลับไป